สวัสดีครับวันนี้ทีมงาน AutoThailand เราก็ได้มีโอกาสมาดูรถใหม่รุ่นล่าสุดของ Toyota นะครับรุ่นนี้นะครับ Toyota Veloz นะครับซึ่งจะมีให้เลือกกัน 2 รุ่นนะครับ คือรุ่นท็อปกับรุ่นรองนะครับ เดี๋ยวพามาชมรุ่นท็อปกันก่อนนะครับสำหรับตัวนี้จะเป็นตัว Premium นะครับเรียกว่ามีอุปกรณ์ต่างๆ มากมายนะครับเดี๋ยวตามมาชมกันครับ ครับถ้าถามว่าเจ้า Veloz มีอะไรใหม่บ้างนะครับเริ่มจากโครงสร้างเขาเลยนะครับมีการออกแบบใหม่นะครับทั้งตัวเลยนะครับโครงสร้างของเขาออกแบบใหม่ ระบบเกียร์ก็มีการออกแบบใหม่นะครับให้ทำงานได้ smooth เรียบเนียนมากยิ่งขึ้นเป็นระบบเกียร์ CVT นะครับ ส่วนเครื่องยนต์นะครับก็จะมีการพัฒนานะครับเป็นรหัส 2NR นั่นแหละแต่ว่ามีการพัฒนาให้มีแรงม้ากับแรงบิดเพิ่มมากขึ้นนะครับซึ่งตรงนี้ก็ทำให้มีการตอบสนองการขับขี่ได้ดียิ่งขึ้นรวมถึงระบบช่วงล่างหน้าหลังก็มีการพัฒนาขึ้นมาใหม่ด้านหน้าจะเป็นแบบ MacPherson Strut ด้านหลังก็คงเป็น torsion beam เหมือนเดิมนะครับแต่มีการปรับเซตให้เหมาะกับตัวรถนะครับ สำหรับเจ้า Veloz นะครับก็จะมีระบบความปลอดภัยต่างๆเพิ่มขึ้นมามากมายนะครับ ซึ่งระบบ Toyota Safety Sense มีถึง 5 ระบบนะครับแล้วก็ระบบ Active Safety ต่างๆก็มีมาให้อีกเพียบเช่นกันนะครับ มาดูกันที่ด้านหน้าของเจ้า Veloz นะครับเริ่มต้นด้วยไฟนะครับเป็นแบบ LED นะครับพร้อมตัวไฟตัดหมอกมาให้ด้วยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับกระจังหน้าเป็นโทนสีดำนะครับเป็นพลาสติกนะครับเนี่ย ตัวนี้จะเป็นตัวพรีเมียมนะครับจะมีตัวพวกชุดแต่งช่วงอะไรเงี้ยมาให้ดูมีความสปอร์ตมากยิ่งขึ้นรอบคันเลยนะครับตัวนี้ ก็ถือว่า ทำมาได้สวยงามนะครับ Veloz โฉมนี้นะครับโฉมพรีเมียมเนี่ยนะครับรุ่นพรีเมียมนี่จะมาพร้อมกับยาง Bridgestone นะครับ พร้อมกับล้อแม็กขนาด 17 นิ้วนะครับ เรียกว่าให้ยางมาคุณภาพเลยนะครับ ไม่ต้องไปหาเปลี่ยนกันอีกแล้วนะครับ อีกจุดหนึ่งที่สังเกตได้นะครับ Veloz นะครับตัวพรีเมียมเนี่ยจะมาพร้อมกับดิสเบรกหลังด้วยนะครับเรียกว่าหลายๆรุ่นนะครับ สมัยนี้นะครับด้านหลังก็ยังเป็นน้ำเบรกอยู่เลยนะครับตัวนี้นะครับจะเป็นดิสเบรก4ล้อเลยครับเราจะเห็นว่าเจ้า Veloz เนี่ยจะมีความใหญ่มากขึ้นกว่าเดิมนะครับ ดูได้นะครับว่าค่อนข้างใหญ่เลยนะครับ เรียกว่าช่วงห้องโดยสารเนี่ยเขาจะมีความกว้างขวางมากกว่าตัว อวันซ่าโฉมเดิม เยอะเลยนะครับแล้วก็มีความกว้างขวางมากกว่าคู่แข่ง ในระดับเดียวกันอีกด้วยนะครับสำหรับเจ้า Veloz โฉมนี้ครับ สำหรับภายในห้องโดยสารด้านหลังเนี่ยก็สามารถปรับพับได้หลากหลายรูปแบบนะครับเบาะนี้ก็สามารถพับได้นะครับ พับได้ครับพับได้ พับขึ้นได้สะดวกสบายนะครับด้านหลังก็พับได้เรียกว่าสามารถปรับเปลี่ยนการใช้งานได้ในสูงแล้วก็เพิ่มพื้นที่การใช้สอยได้อย่างกว้างขวางเลยเรียกว่าของทั้งไซส์ยาวไซส์สูงเนี่ยสบายๆครับสำหรับคันนี้นะครับ นี่นะครับพอปรับพับเบาะด้านหลังแล้วก็เรียกว่ากว้างมากนะครับดูนะครับ จากข้างหลังมาข้างหน้านะครับ อีกจุดหนึ่งที่สบายใจกันได้นะครับคือผู้โดยสารด้านหลังนะครับ จะมีช่องแอร์นะครับเรียกว่าใช้งานกันได้สะดวกสบายนะครับช่องแอร์นะครับสามารถปรับทิศทางต่างๆได้นะครับปรับแรงลมได้นะครับ เรียกว่าโตโยต้าก็จะมีจุดเด่นนี้นะครับ เรื่องความเย็นสบายของระบบแอร์นะครับ มาที่ด้านท้ายนะครับไฟท้ายของเขาก็เป็นแบบแถบยาวนะครับก็ดูตามสมัยนิยมยุคนี้นะครับส่วนใหญ่ไฟท้ายเนี่ยจะเล่นยาวอย่างนี้นะครับแล้วก็มีตัวทับทิมมาให้แล้วก็มีแถบของกันชนล่างเนี่ยเป็นคล้ายๆ diffuser มาให้ด้วยครับสำหรับตัว Premium ตัวนี้นะครับ ฝาหลังสามารถเปิดได้นะครับแต่ยังไม่มีไฟฟ้านะครับ ต้องเปิดอย่างนี้ขึ้นไปนะครับ เรียกว่าก็น้ำหนักไม่หนักนะครับเปิดปิดง่ายนะครับ ครับสำหรับภายในของเจ้า Veloz นะครับ ก็มีความสวยงามในระดับหนึ่งนะครับมีการเปลี่ยนแปลงไปเยอะเลยนะครับเรียกว่าแตกต่างไปจากเดิมนะครับกุญแจก็เป็นแบบรีโมทนะครับ มีเบรก โฮนะครับเบรกมือไฟฟ้านะครับพวงมาลัย รูปร่างหน้าตา สวยงามใช้ได้นะครับฟังก์ชันการต่างๆสามารถปรับเปลี่ยนได้จากพวงมาลัยด้านซ้ายนี่จะเป็นพวกเกี่ยวกับ ระบบหน้าจอและก็ระบบเครื่องเสียงนะครับ ด้านขวามือจะมีปุ่ม Drive สลับเปลี่ยนโหมดนะมี Eco ไฟจะติดคำว่า Eco Normal จะไม่มีไฟติด ส่วนโหมด Power จะมีไฟ Eco กับไฟ Power ติดพร้อมกันนะครับ หน้าปัดสามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบได้ด้วยตัวพวงมาลัยด้านนี้นะครับเรียกว่าหลายรูปแบบเลยใช้งานง่ายนะครับหน้าจอจะมีความสวยงามนะครับเป็นหน้าจอสัมผัสนะครับขนาดไม่ใหญ่มากนะครับแต่ก็อยู่ในตำแหน่งที่พอใช้งานกำลังดีนะครับ ตัว แอร์ระบบแอร์ต่างๆเป็นปุ่มกดเป็นดิจิตอลนะครับมีความทันสมัยที่สำคัญครับตัวนี้นะครับเป็นรถอีกรุ่นหนึ่งที่มี wireless charge มาให้เลยนะครับ เรียกว่าก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับสำหรับรถใน สไตล์ของการใช้งานอเนกประสงค์แบบนี้นะครับ อีกหนึ่งลูกเล่นนะครับของเจ้า Veloz นะครับก็คือตัวไฟนะครับ ตัวนี้จะมีลูกเล่นนะครับ เหมือนเป็น ความสวยงามเล็กๆน้อยๆนะครับที่มากับรุ่นนี้นะครับที่คอนโซลก็มีนะครับที่ตัวมือจับก็มีนะครับ ภายในของเจ้า Veloz นะครับก็รุ่น Premium นะครับก็จะเป็นความ two-tone หน่อยนะครับ เอกลักษณ์ของโตโยต้านะครับก็จะมีที่วางแก้ว เรียกว่าสะดวกสบายนะครับอยู่ในตำแหน่งที่ใช้งานได้ดีเลยนะครับสำหรับผู้โดยสารนะครับ จุด เชื่อมต่อต่างๆนะครับมีมาให้เพียบนะครับตามสไตล์ของโตโยต้านะครับ ถือว่า ใช้งานได้ครบถ้วนนะครับ ตัวเบาะนะครับตรงพื้นที่เราสัมผัสเนี่ยจะเป็นคล้ายๆกำมะหยี่นะครับด้านข้างเนี่ยจะเป็นคล้ายๆหนังสังเคราะห์นะครับ คอนโซลหน้านะครับของเจ้า Veloz จะเป็นวัสดุ ก็ถือว่ามีความ เรียกว่ายังเป็นพลาสติกนะครับเป็นลักษณะอย่างนี้แบบมีความยุบตัวให้ตัวได้บ้างนะครับแต่ตรงนี้นะครับตรงนี้จะเป็นวัสดุแบบนุ่มให้นะครับ มีโลโก้เรียบร้อยนะครับ ที่พวงมาลัยนะครับจะไม่มีตัว paddle shift มาให้นะครับแต่ที่แท่นเกียร์นะครับจะสามารถโยกซ้ายขวานะครับบวกเป็น manual ได้นะครับบวกลบได้นะครับ ยกขึ้นยกลงเปลี่ยนตำแหน่งเกียร์ได้นะครับ นี่คือที่บังแดดฝั่งคนขับนะครับจะไม่มีกระจกนะครับ ไม่มีกระจกนะครับ ส่วนฝั่งคนนั่งนะครับมีกระจกให้นะครับเรียบร้อยนะครับ ส่วนกระจกมองหลังนะครับก็จะเป็นแบบ งอกแงกงอกแงกออกนะครับยังไม่ปรับแสงอัตโนมัตินะครับ ด้านหลังก็เช่นกันนะครับ ต้องบอกเลยนะครับว่ามีความกว้างขวางเลยนะครับ ครับสำหรับตัวเบาะด้านหลังเนี่ยที่ปรับได้หลากหลายรูปแบบแล้วนะครับการเลื่อนนะครับของตัวเบาะเนี่ย นะฮะจะเห็นได้นะครับว่าจะทำได้มากกว่ารุ่นก่อนๆนะครับ เอาเป็นว่าถ้าเปรียบเทียบกับรุ่นเก่าอย่าง Avanza นะครับก็จะเลื่อนได้มากกว่าเยอะเลยนะครับเนี่ยเห็นไหม แค่นี้ก็มีการก้าวขึ้นมานั่งในห้องโดยสารได้ค่อนข้างสะดวกกว่าเดิมนะครับนี่ เรียกว่าออกแบบมาเพื่อความอเนกประสงค์ในการใช้งานในการปรับเปลี่ยนพื้นที่การใช้งานเลยนะครับ สำหรับการเข้าไปนั่งที่เบาะ แถวที่3นะครับก็เนี่ยตัวเบาะนี้จะพับกลับไปได้นะครับเราก็ก้าวเข้าไปนะครับนั่ง นะครับ ก็ พื้นที่ก็ต้องบอกแหละครับว่ามันนั่งได้นะครับนั่งได้นะครับก็ต้องอาศัยเฉลี่ยพื้นที่กันระหว่างเบาะแถวที่2กับแถวที่3นะครับ ตัวเบาะแถวที่3นะครับ ปรับได้นะครับปรับได้ปรับเอนได้นะครับปรับเอนได้ นะครับปรับเอนได้แต่ถามว่าถ้าพอปรับเอนปั๊บ พื้นที่เก็บของด้านหลังก็จะลดน้อยลงไปทันทีนะครับ เอาเป็นว่าถ้าคุณเน้นโดยสาร การเดินทางนะครับ เน้นจำนวนคนก็สามารถไปได้สบายๆผมว่า7ที่นั่งเนี่ยเหลือเฟือนะครับ แต่ถ้า 7 ที่นั่งแล้วมีสัมภาระด้วย อันนี้ก็ต้องไปจัดระเบียบกันอีกทีนะครับ ต้องยอมรับข้อจำกัดตรงนี้ด้วยนะครับ เพราะว่าด้านหลังเนี้ย พอเบาะแถว 3 ปรับเอนนั่งสบายนะครับ พื้นที่ด้านหลังนี้ก็แทบจะหมดไปเลยนะครับ ก็ อย่างว่าแหละครับ มันก็ต้องมีได้มีเสียนะครับ อันนี้ต้องลองไปปรับการใช้งานกันดูนะครับสำหรับ เจ้า Toyota Veloz นะครับกับความอเนกประสงค์ของห้องโดยสารด้านหลังครับ ครับและนี่ก็เป็นอีกคันหนึ่งนะครับ ก็คือเจ้า Toyota Veloz ตัว Smart นะครับ เมื่อกี้เราไปดูตัว ท็อปพรีเมียมมาแล้ว ตัว Smart รูปโฉมหลักๆนะครับ ก็จะยังเหมือนกันต่างกันที่ part ภายนอกนะครับ กับออปชั่นภายในแล้วก็ระบบความปลอดภัยที่จะถูกตัดลดทอนลงไปแค่นั้นเองครับ ครับสำหรับเจ้า Veloz นะครับก็จะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ 2NR-VE 1.5 ลิตรนะครับ ซึ่งตัวนี้ได้รับการปรับพัฒนานะครับ ให้เพิ่มแรงม้าจาก 103 แรงม้านะครับ เป็น 106 แรงม้านะครับ แรงบิดเพิ่มจาก 134 เป็น 138 นะครับ เรียกว่าก็จะสามารถขับขี่ตอบสนองได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับเครื่องยนต์ตัวที่นี้ที่ได้รับการพัฒนาเพิ่มเติมขึ้นมา สำหรับเจ้า Veloz นะครับจะรองรับน้ำมัน E20 นะครับ ก็เรียกว่าช่วยทุ่นค่าเชื้อเพลิงไปได้พอสมควรนะครับ ครับตอนนี้เราก็อยู่ใน Toyota Veloz ตัวใหม่ตัวท็อปสุด Premium Grade ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ตัวนี้ครับ ก็เดี๋ยวไปลองครับในสนามของ Toyota นะครับ
ตอนนี้ก็จะเป็นสถานีแรกนะคะวันนี้เราดูในเรื่องของอัตราเร่งได้ก็สามารถเร่งเต็มที่ได้เลยค่ะได้ถึง 80 ค่ะ
ตรงนี้เหรอครับ
ใช่ค่ะ เป็นทางตรงค่ะ เสร็จแล้วก็ค่อยๆลดความเร็วนะคะ เดี๋ยวเราจะกลับรถไปทางขวานะคะ เดี๋ยวจะมีปากทาง สถานีต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจอดรถสักครู่ค่ะ เนื่องจากมีรถอยู่ด้านหน้านะคะ ขอตรงนี้นะคะต่อไปก็จะเป็น slalom แล้วก็ lane change นะคะสองสถานีต่อเนื่องใช้ความเร็วประมาณ 60 ค่ะ ดูการทรงตัวของรถดูความคล่องตัวของพวงมาลัยนะคะ เชิญได้เลยค่ะ เราตรงไปก่อนนะคะ ผ่านตัวแรกค่อยเข้าซ้ายค่ะ ขวาค่ะ สลับซ้ายที ตรงเข้า lane change ค่ะ ตรงนี้เราไม่ต้องใช้เบรกค่ะ ยกคันเร่งนิดนึงค่ะลบเลย เสร็จแล้วเบรกลดความเร็วค่ะกลับรถด้านซ้ายนะคะ ตรงนี้เราจะเป็น passing ไม่ต้องจอดนะคะ ดูอัตราเร่งกันอีกรอบหนึ่งนะคะพวงมาลัยตรงล้อตรงเต็มคันเร่งเลยค่ะ เครื่องยนต์ 1.5 ลิตรนะคะ นี่เป็นโหมด normal ปกตินะคะ ค่อยๆเบรกลดความเร็วค่ะ เบรกไปด้วย turn ขวานิดนึงนะคะ ซ้ายเสร็จแล้วตรงนี้เราลดความเร็วเลยค่ะ เลี้ยวซ้ายนะคะ เราจะเข้าช่องซ้ายไปได้เลยค่ะ อันนี้เขาจะวนหนึ่งรอบ ใช่ค่ะ ช่องนี้ค่ะ ตรงนี้ดูในเรื่องของ stability control ดู cornering นะคะ ความเร็วประมาณ 30 ค่ะ ไปเรื่อยๆได้เลยค่ะ ดูในเรื่องของจุดบอดด้านขวาเสา A เป็นยังไงอะไรแบบนี้นะคะได้ด้วยนะคะ ไปที่คอสะพานความเร็ว 30 ค่ะ เป็นการจ้ำคอสะพานดูความนุ่มนวลของช่วงล่างนะคะ คีบความเร็วที่ 30 ค่ะ แตะเบรกให้นิดนึง ปล่อยเบรกได้เลยค่ะ ปล่อยเบรกได้เลย ทั้งขาขึ้นแล้วก็ขาลงนะคะ นี่เดี๋ยวเราเข้าด้านซ้ายดีไหมคะ จอดรถก่อนเนื่องจากด้านซ้ายจะหนักมาก แต่อยากให้เห็นว่าในเรื่องของการรับแรงกระแทกของช่วงล่างนะคะ ใช้ความเร็วประมาณสัก 10 ค่ะนะคะ ช่วงล่างก็จะได้ลงไปเต็มที่นิดนึงนะคะ ตรงนี้จะเป็นลูกระนาดอยู่สองฝั่งกันค่ะ นี่ค่ะรถเราก็จะ เอียงซ้ายเอียงขวา
อืม
นี่ก็จะได้เห็นชัดเจนนิดนึงนะคะ เสร็จแล้วเบี่ยงขวาเราใช้ความเร็วประมาณ 20 ได้นะคะ แล้วก็บังคับเบี่ยงขวานิดนึงอันนี้ค่ะไม่ค่อยสะดวกหน่อยต้องขออภัยนะคะ เดี๋ยวหนึ่งทีนี้ถ้าพี่จะขับอีกสัก2รอบก็ได้นะคะ อย่างรอบแรกหนูแนะนำให้พี่เป็น normal mode ปกติ
อืม
นะคะ แล้วพอวนมารอบที่2พี่ลองเป็น sport เป็น power mode ก็ได้ ตรงนี้เลยร้านพี่ลองกด
อ๋อเปลี่ยนที่ปุ่มได้ที่พวงมาลัยโอเค
ใช่ค่ะ พี่ลองเล่นได้นะคะกดค้างมันจะขึ้นมา อันนี้เป็น eco mode อันนี้เป็น
อ๋อ
power mode สังเกต อันนี้ให้ข้อมูลเพิ่มเติมนิดนึง มันจะขึ้นมา2อย่างเนี่ย
ครับ
พร้อมกันนะ อย่างเช่นตัว power mode ของพี่ลองกดอีกทีค่ะ กดค้าง
อ่า
ค้างไว้ก่อน เห็นไหมคะ มันจะมีทั้ง power mode แล้วก็
ครับ
eco mode จริงๆ
ทั้งหมด
เขาบอกว่ามันเป็นในเรื่องของการ เขาเรียกว่าเป็น AI ที่จะดูในเรื่องของการขับของเรา คือหลักๆเขาจะอยู่ที่
อืม
eco mode แต่ถ้าสมมติว่าเราอยากจะเร่งแซงเงี้ยค่ะมันจะไปที่ power mode ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อ เขาก็พร้อมเลย อ๋อ
เขาจะดูในเรื่องของการใช้คันเร่งให้เราด้วยนะคะ
อืม
อันนี้ก็เดี๋ยวลองดูรอบแรกเป็น normal mode ก็ได้ รอบต่อไปเป็น power mode นี้ก็ได้ค่ะ
normal กับ eco ก็คือไฟขึ้นเหมือนกันหรือเปล่าหรือมันจะ
Normal จะไม่มีโชว์ แต่ถ้าเป็นเราปิดไปเลยใช่ค่ะ
อ๋อแล้วก็ปิดไปได้ อืมก็หมดง่ายเหมือนมี3โหมดมี eco
ใช่ค่ะ
normal คือไม่มีไฟเลย
ใช่ค่ะ
แต่ power เนี่ยจะมีไฟ eco ขึ้นด้วยพร้อมกับ power อ๋อโอเค
ขึ้น ถูกต้องค่ะ ค่ะ พร้อมแล้วไปได้เลยนะคะ
อันนี้ การเร่งก็สไตล์เกียร์ CVT นะครับ
ค่อยๆลดความเร็วนะคะ เสร็จแล้วกลับรถค่ะ slalom lane change นะคะ
อืมมีเช็คเลนให้ด้วย
ใช่ค่ะ lane departure alert ตรงนี้ถ้าพร้อมเราก็ไปได้เลยนะคะ slalom lane change ความเร็ว 60 ค่ะ ต่อไปกลับรถนะคะ passing ไปก็ใช้ความเร็วได้เต็มที่นะคะ ไปถึงไพลอนที่อยู่ข้างสะพานก็ลดความเร็วปกติค่ะ เสร็จแล้วลดความเร็วค่ะเลี้ยวซ้าย เข้าช่องนี้ความเร็วสัก 30 ไม่เกิน 40อะค่ะ ดูในเรื่องของ cornering คันเร่งคิด
เสาตรงนี้ก็บังนิดๆนะครับ แต่ก็มันมีช่องนี้ช่วย
ค่ะ
มันก็ยังมีช่องว่างระหว่างกระจกช่วยทำให้เรามองเคลียร์ขึ้น
สะพานก็คีบความเร็วที่ 30 ค่ะ คันเร่งค้างไว้เบาๆไปได้เลยค่ะ เราก็ประมาณสัก 10อะค่ะแต่เบรกก่อนนะคะ
อย่างตรงนี้ต่างระดับผมว่ารู้สึกได้เลยนะครับว่า มันดูให้ตัวดีขึ้นกว่าเดิมเยอะนะครับ นุ่มนวลนะครับนุ่มนวลดี ผมว่ายุคหลังๆโตโยต้าทำช่วงล่างกับเบรกดีขึ้นมากเลย โดยเฉพาะเบรกครับไม่มีอาการเบลอนะครับ เบรกแล้วอยู่ได้ดั่งใจ
นี้เดี๋ยวเราจะไปอีกสักรอบนะคะแนะนำให้เป็นpower mode นะคะลองดูค่ะ
ครับผม Power ก็กดที่พวงมาลัยด้าน ขวามือนะครับ ปุ่ม Drive นะครับ กดค้างไว้ จะขึ้น Eco ก่อน แล้วก็กดอีกทีหนึ่งเป็น Power นะครับ แต่ที่บอกก็คือถ้าเราขับปกติมันก็จะเป็น Eco ไป ถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าคันเร่งมันหนักๆหน่อย เขาก็จะรู้ว่าเราต้องการขับแบบ
ต้องการเร่งแซงอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ค่ะ
Power ครับโอเคไปกันครับ นี่เรากดเต็มคันเร่งนะครับ ก็ รู้สึกตอบสนองดีกว่ารอบแรกที่เป็น normal ธรรมดา เสียงเครื่องก็จะดังนิดหนึ่งตามสไตล์ของเกียร์ CVT นะครับ เขาจะวืดไป ตืดๆๆเนี่ยสัญญาณนี้ก็คือเขาจะมีระบบ เรียกว่ารักษาในเลนอะไรอย่างนี้ด้วยใช่ไหมครับ แล้วมีการดึงด้วย ดึงพวงมาลัยช่วยด้วย เรียกว่ามาเต็มเหมือนกันนะครับสำหรับเวลอสตัวนี้
ค่ะ slalom lane change ความเร็ว60ค่ะเชิญค่ะ
เนี่ยรอบที่3นะครับของสลาลอมผมว่า ดีเลยนะครับ แบบว่า ไปตามพวงมาลัยเราเลยนะครับ เนี่ย lane change ปึ๊บ ก็ถือว่ามั่นคงดี ลองอัตราเร่งกันอีกครั้งนะครับ สั้นๆนี้เท่าที่รู้สึกอีกอย่างหนึ่งครับ คือความเงียบและความนุ่มนะครับ เมื่อกี้แอบดูรู้สึกเป็นยาง Bridgestone นะครับ เป็น Bridgestone Turanza ถือว่าโอเคเลยนะครับ ช่วงล่างค่อนข้างนุ่ม เงียบ ออปชั่นก็ถือว่า ให้มาเยอะมากนะครับสำหรับรถโตโยต้ายุคใหม่ๆ ก็ต้องรอลุ้นราคาเปิดตัวอีกที เพราะว่าวันนี้ ต้องบอกเลยนะครับว่าเรายังไม่รู้ราคานะครับ รายละเอียดหลายๆอย่าง ก็มีมาประมาณหนึ่งนะครับ เนี่ยพอเจอเนินสลับเนี่ยผมว่านุ่มดีนะครับนุ่มดี
ซับแรงกระแทกได้ดี
ซับแรงดีครับ กับถนนขรุขระก็ใช้ได้นะครับ ครับหลังจากที่เราได้ทดลองขับเจ้า TOYOTA VELOZ มาแล้วนะครับ ก็ต้องบอกเลยนะครับว่า นอกจากรูปโฉมภายนอกนะครับ ที่ได้รับการปรับเปลี่ยน มีขนาดกว้างใหญ่มากยิ่งขึ้นนะครับ สมรรถนะการขับขี่ของ Veloz เนี่ยครับก็ ค่อนข้างใช้ได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านพละกำลังของเครื่องยนต์นะครับ ที่มีการปรับเปลี่ยนเพิ่มแรงม้าแรงบิดเพิ่มขึ้นมานะครับ รวมถึงระบบเกียร์ CVT นะครับ ที่สามารถใช้งานได้ พอประมาณนะครับ อัตราเร่งก็ทำได้ค่อนข้างทันใจนะครับ เพราะว่ามีโหมดการขับขี่ในการใช้งานนะครับ แต่เสียงเครื่องยนต์นะครับจะดังไปสักหน่อยนะครับ ในด้านของสมรรถนะช่วงล่างนะครับ ก็ถือว่า Veloz นะครับช่วงล่างค่อนข้างนุ่มนะครับ การควบคุมในทางตอนช่วงสลาลอมนะครับ ถือว่าควบคุมได้มั่นใจนะครับ ตัวรถจะโยนตัวน้อยนะครับ ที่สำคัญนะครับ Veloz โฉมนี้นะครับ จะมีระบบอำนวยความสะดวกความปลอดภัยต่างๆ มาให้มากมายนะครับ ถึงแม้ว่าบางตัวจะขาดหายไปบ้างนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Adaptive Cruise Control อะไรพวกนี้นะครับ จะไม่มีมาให้นะครับ สุดท้ายนะครับก็คงต้องไปรอราคาวันเปิดตัวนะครับ เพราะว่าวันที่เรามาทดสอบวันนี้นะครับ ยังไม่ทราบราคานะครับ เพราะรถยังไม่ได้เปิดตัวนะครับ และสุดท้ายจริงๆนะครับ ก็ขอฝากช่อง YouTube Channel ของ AutoThailand นะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับ เพื่อติดตามงานรีวิวของเรานะครับ ก็จะพยายามหาข้อมูลดีๆ มาฝากกันเรื่อยๆนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ